คอลัมน์คันปากโดย บรรจง โชว์ลูกคอ คึกคักไม่หยุดตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของงานรวมไทยสร้างชาติแฟร์ที่จัดขึ้นโดยพรรครวมไทยสร้างชาติรทสช.ที่ศูนย์การค้า MBK Center นำโดยหัวหน้าตุ๋ยพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ในฐานะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่มีแนวคิดจัดกิจกรรมดังกล่าวโดยเป็นแนวคิดที่แตกย่อยมาจากแนวคิดใหญ่เรื่องเศรษฐกิจแบ่งปัน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในนโยบาย รื้อ ลด ปลด สร้าง ที่พรรครวมไทยสร้างชาติเร่งทำอยู่ในตอนนี้ และมีความคืบหน้าไปมากในหลายๆด้าน และเป็นการนำหลักการแบ่งปัน มาประยุกต์ใช้เพื่อลดภาระของพี่น้องประชาชน ผู้ที่ไม่มีรายได้ หรือรายได้ไม่เพียงพอโดยคนที่มีมากสามารถแบ่งปันให้คนที่มีน้อย หรือคนที่ขาดแคลนได้ โดยในงานได้ประสานงานเชิญผู้ค้าและภาคเอกชนมาร่วมจัดกิจกรรมจำหน่ายสินค้าราคาถูก เพื่อช่วยลดภาระด้านค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้นในปัจจุบัน จากสภาพเศรษฐกิจและปัจจัยด้านอื่นๆ ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค ของใช้ในครัวเรือนต่างๆ และยังมีกิจกรรมลงทะเบียน รับคูปองส่วนลดพิเศษสำหรับซื้อสินค้าทุกประเภทภายในงาน รวมถึงมีศิลปินนักร้องชื่อดังมาสร้างความบันเทิง โดยวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาเป็นวันสุดท้ายของการจัดงาน งานนี้หัวหน้าตุ๋ยพีระพันธุ์ลงไปเยี่ยมเยียน ตรวจดูภายในงานทุกวัน พร้อมไปร่วมในกิจกรรมต่างๆกับประชาชนอย่างสนุกสนาน รวมถึงในบูธขายของที่ระลึกที่มีเสื้อด้อมพีระพันธุ์ขาย ซึ่งเป็นที่สนใจของบรรดาแฟนคลับ และก่อนวันสุดท้ายของการจัดงาน มีนักร้องชื่อดังในตำนาน อย่างชัดชัยสุขาวดี หรือที่รู้จักกันรังร็อกเคสตรามาร้องเพลงสร้างสีสัน และความสนุกให้กับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรม กระทั่งถึงเพลง รักเธอประเทศไทย ทำเอาสายเลือดรักชาติเข้มข้นอย่างหัวหน้าตุ๋ยพีระพันธุ์อดใจไม่ไหว คว้าไมค์ร่วมโชว์ลูกคอร้องเพลงกับรังร็อกเคสตราจนบรรดาด้อมพีระพันธุ์กรี๊ดสนั่น ก่อนพี่ตุ๋ยกล่าวทิ้งท้ายหลังจบเพลงด้วยว่า รักเธอประเทศไทย เป็นประเทศและเป็นบ้านของพวกเรา ขอให้ช่วยกันสร้างบ้าน งานนี้รุ่นใหญ่อย่างพี่ตุ๋ยปะทะพี่รัง ทำบรรดาแฟนคลับกองเชียร์ในงานให้คะแนนกันไม่ถูก ก็เลยส่งเสียงเชียร์ให้ทั้งคู่ไปเลย